เสียงลมหนาวพัดหวีดหวิวผ่านสถานีรถไฟที่ถูกทิ้งร้างมานานเสาไฟเก่าที่ตั้งเรียงรายกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับลงทุกเมื่อพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบสะท้อนเงาของชายคนหนึ่งที่ถูกมัดมือไพล่หลังเงามืดทอดยาวราวกับโซ่ตรวนที่พันธนาการเขาไว้กับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกหนี คุณก้องภพชายวัยกลางคนในชุดสูทราคาแพงใบหน้าที่เคยสง่างามบัดนี้เปื้อนเหงื่อและฝุ่นดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกและไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นเขาพยายามดิ้นรนแต่เชือกป่านที่รัดแน่นจนผิวหนังถลอกกลับไม่ยอมปล่อยให้เขาหลุดพ้น เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นจากระยะไกลก้องภพสะดุ้งหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอกเสียงคำรามกึกก้องของหัวรถจักรหนักหลายร้อยตันสะท้อนก้องไปทั่วสถานีทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการนับถอยหลังสู่ความตาย เขาเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนดาวระยิบระยับบนฟากฟ้ากลับดูเย็นชาและห่างไกลในใจของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและโกรธแค้นแต่สิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่ความตายที่ใกล้เข้ามาหาคือคนที่ผลักเขาลงไปบนรางรถไฟ ตรงหน้าเขาไม่ใช่โจรไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่คืออรัญลูกชายบุญธรรมที่เขาเลี้ยงดูมาเองตั้งแต่ยังเล็กชายหนุ่มยืนกอดอกใบหน้าเย็นชารอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยออกมาใต้แสงไฟสลัวแววตาที่เคยอ่อนโยนกลับกลายเป็นดวงตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ทำไมถึงเป็นเธอก้องภพเอ่ยเสียงสั่นเสียงนั้นแหบพร่าเหมือนคนที่กำลังถูกบีบคอ อรัญหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเย็นยะเยือกเหมือนน้ำแข็งพ่อเคยรู้บ้างไหมว่าการถูกดูถูกมันเจ็บแค่ไหนเขาก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มบิดเบี้ยวชัดเจนขึ้นวันนี้ผมจะให้พ่อได้ลิ้มรสความรู้สึกนั้นบ้าง ก้องภพเบิกตากว้างเขาไม่อยากเชื่อว่าคนที่เขาเลี้ยงดูด้วยความรักคนที่เขาส่งเสียให้เรียนให้โอกาสให้ชีวิตใหม่กลับยืนอยู่ตรงหน้าในฐานะผู้ทรยศ เสียงรถไฟดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิมแรงสั่นสะเทือนจากล้อเหล็กที่กระทบรางทำให้พื้นดินสั่นไหวสถานีร้างที่เงียบสงัดไม่ต่างอะไรกับลานประหารกลางแจ้งที่ซึ่งการหักหลังถูกเปิดโปงอย่างเปลือยเปล่าโดยไม่ต้องมีสิ่งใดปิดบัง ก้องภพพยายามตะโกนแต่เสียงที่เปล่งออกมากลับเป็นเพียงเสียงอู้อี้ลำคอที่แห้งผากไม่สามารถเปล่งคำถามที่เขาอยากจะถามออกมาได้หัวใจของเขาเจ็บแปรบไม่ใช่เพียงเพราะความกลัวตายแต่เพราะบาดแผลที่มองไม่เห็นบาดแผลจากการถูกหักหลังโดยสายเลือดที่เขาเคยเชื่อใจที่สุด เขานึกถึงวันที่ยังอุ้มอรันไว้ในอ้อมแขนวันที่เขาสัญญากับตัวเองว่าจะดูแลเด็กคนนี้แทนพ่อแม่ที่จากไปเขานึกถึงทุกครั้งที่ให้เงินไปโรงเรียนทุกคำสอนที่พรั่งพรูออกมาจากหัวใจที่หวังดีแต่บัดนี้ความทรงจำเหล่านั้นกลับกลายเป็นภาพที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอีกครั้งแหลมคมและฉีกกระชากความมืดระยะทางเหลือเพียงไม่กี่ร้อยเมตรแสงสีขาวจากหัวรถจักรส่องตรงมาที่ร่างของเขาเหมือนคมดาบที่พร้อมจะฟาดฟันลงมา อรัญยิ้มเยาะพ่อเคยคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แต่สำหรับผมพ่อคือคนที่ทำให้ผมรู้สึกต่ำต้อยที่สุดเสียงของเขาสั่นเครือไม่แน่ใจว่าเพราะความสะใจหรือความเจ็บปวดที่ฝังลึกแต่แววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นนั้นชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ก้องภพจ้องมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเขาอยากจะเกลี้ยกล่อมอยากจะเรียกสติแต่ทุกคำพูดกลับไร้ความหมายในสถานการณ์นี้ เสียงรถไฟดังสนั่นใกล้เข้ามาแรงลมจากหัวรถจักรเริ่มพัดกระแทกเข้ามาราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังจะขย้ำเหยื่ออย่างไม่ปราณี ก้องภพหลับตาเขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะจบลงแต่ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั้นเขากลับระลึกถึงความจริงอันเปลือยเปล่าเงินทองตำแหน่งอำนาจสิ่งที่เขาเคยคิดว่ามั่นคงบัดนี้กลับไร้ค่าไม่สามารถช่วยเขาให้หลุดจากเชือกไม่สามารถหยุดขบวนรถไฟที่กำลังพุ่งเข้ามาและยิ่งไม่สามารถหยุดแค้นทรยศที่ตัดสินใจจะผลักเขาลงสู่เหวลึกได้ เสียงคำรามของรถไฟดังลั่นแสงไฟขาวจ้ากลืนกินร่างของเขาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดับสิ้น ในเสี้ยววินาทีที่ความตายกำลังจะมาถึงร่างเล็กๆปรากฏขึ้นจากมุมมืดของสถานี เสียงหวูดรถไฟดังแหลมบาดหูสะท้อนก้องไปทั่วสถานีร้างแรงสั่นสะเทือนจากล้อเหล็กที่กระทบรางทำให้พื้นดินสั่นไหวราวกับโลกกำลังจะถล่มแสงไฟขาวจากหัวรถจักรพุ่งตรงเข้ามาเหมือนคมดาบที่พร้อมจะฟาดฟันลงบนร่างของชายผู้ถูกมัด ก้องภพหลับตาแน่นหัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นและความตายความทรงจำที่เขาเคยเก็บซ่อนกลับพรั่งพรูเข้ามาเหมือนฟิล์มภาพยนตร์ที่ถูกกรอเร็ว เขาเห็นภาพวันที่อุ้มอรันไว้ในอ้อมแขนเล็กๆเด็กชายกำพร้าที่เขาสัญญากับตัวเองว่าจะดูแลแทนพ่อแม่ที่จากไปก่อนวัยอันควร เขาเห็นภาพวันที่ส่งเสียให้เรียนซื้อหนังสือซื้อเสื้อผ้าใหม่ทุกคำสอนที่พรั่งพรูออกมาจากหัวใจที่หวังดีทุกหยาดเหงื่อที่เสียไปเพื่อให้เด็กคนนี้มีอนาคต แต่บัดนี้ความทรงจำเหล่านั้นกลับกลายเป็นภาพที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตเพราะคนที่เขาเลี้ยงดูด้วยความรักและความหวังกำลังยืนอยู่ตรงหน้าในฐานะผู้ทรยศ อรันเสียงของก้องภพสั่นเครือทำไมถึงทำกับพ่อแบบนี้ อรันหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเย็นยะเยือกเหมือนน้ำแข็งที่กัดกินหัวใจพ่อเคยรู้บ้างไหมว่าการถูกดูถูกมันเจ็บแค่ไหนเขาก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มบิดเบี้ยวชัดเจนขึ้นวันนี้ผมจะให้พ่อได้ลิ้มรสความรู้สึกนั้นบ้าง ก้องภพเบิกตากว้างเขาไม่อยากเชื่อว่าคนที่เขาเลี้ยงดูด้วยความรักคนที่เขาส่งเสียให้เรียนให้โอกาสให้ชีวิตใหม่กลับยืนอยู่ตรงหน้าในฐานะผู้ทรยศ เสียงรถไฟดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิมแรงลมจากหัวรถจักรพรรดิกระแทกเข้ามาเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังจะขย่ำเหยื่อสถานีร้างที่เงียบสงัดไม่ต่างอะไรกับลานประหารกลางแจ้งที่ซึ่งการหักหลังถูกเปิดโปงอย่างเปลือยเปล่าโดยไม่ต้องมีสิ่งใดปิดบัง ก้องภพพยายามตะโกนแต่เสียงที่เปล่งออกมากลับเป็นเพียงเสียงอู้อี้ลำคอที่แห้งผากไม่สามารถเปล่งคำถามที่เขาอยากจะถามออกมาได้หัวใจของเขาเจ็บแปรบไม่ใช่เพียงเพราะความกลัวตายแต่เพราะบาดแผลที่มองไม่เห็นบาดแผลจากการถูกหักหลังโดยสายเลือดที่เขาเคยเชื่อใจที่สุด เขานึกถึงวันที่ยังอุ้มอรันไว้ในอ้อมแขนวันที่เขาสัญญากับตัวเองว่าจะดูแลเด็กคนนี้แทนพ่อแม่ที่จากไปเขานึกถึงทุกครั้งที่ให้เงินไปโรงเรียนทุกคำสอนที่พรั่งพรูออกมาจากหัวใจที่หวังดีแต่บัดนี้ความทรงจำเหล่านั้นกลับกลายเป็นภาพที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอีกครั้งแหลมคมและฉีกกระชากความมืดระยะทางเหลือเพียงไม่กี่ร้อยเมตรแสงสีขาวจากหัวรถจักรส่องตรงมาที่ร่างของเขาเหมือนคมดาบที่พร้อมจะฟาดฟันลงมา อารันยิ้มเยาะพ่อเคยคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แต่สำหรับผมพ่อคือคนที่ทำให้ผมรู้สึกต่ำต้อยที่สุดเสียงของเขาสั่นเครือไม่แน่ใจว่าเพราะความสะใจหรือความเจ็บปวดที่ฝังลึกแต่แววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นนั้นชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ก้องภพจ้องมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเขาอยากจะเกลี้ยกล่อมอยากจะเรียกสติแต่ทุกคำพูดกลับไร้ความหมายในสถานการณ์นี้ เสียงรถไฟดังสนั่นใกล้เข้ามาแรงลมจากหัวรถจักรเริ่มพัดกระแทกเข้ามาราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังจะขย้ำเหยื่ออย่างไม่ปราณี ก้องภพหลับตาเขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะจบลงแต่ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั้นเขากลับระลึกถึงความจริงอันเปลือยเปล่าเงินทองตำแหน่งอำนาจสิ่งที่เขาเคยคิดว่ามั่นคงบัดนี้กลับไร้ค่าไม่สามารถช่วยเขาให้หลุดจากเชือกไม่สามารถหยุดขบวนรถไฟที่กำลังพุ่งเข้ามาและยิ่งไม่สามารถหยุดแค้นทรยศที่ตัดสินใจจะผลักเขาลงสู่เหวลึกได้ เสียงคำรามของรถไฟดังลั่นแสงไฟขาวจ้ากลืนกินร่างของเขาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดับสิ้น ในเสี้ยววินาทีที่ความตายกำลังจะมาถึงร่างเล็กๆปรากฏขึ้นจากมุมมืดของสถานี เสียงหวูดรถไฟคำรามกึกก้องสะท้อนก้องไปทั่วสถานีร้างแสงไฟขาวจากหัวรถจักรพุ่งตรงเข้ามาเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังจะขย้ำเหยื่อก้องภพนอนดิ้นรนอยู่บนรางรถไฟดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวังอรัญยืนกอดอกใบหน้าเย็นชารอยยิ้มบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความสะใจ ในเสี้ยววินาทีที่ความตายกำลังจะมาถึงร่างเล็กๆปรากฏขึ้นจากมุมมืดของสถานีเด็กชายผอมเกร็งในเสื้อผ้าขาดเก่าเท้าเปล่าเปื้อนดินโคลนในมือกอดปึกสลากกินแบ่งรัฐบาลยับยุยี่นั่นคือนาทีเด็กชายขายสลากที่ทุกคนรู้จักแต่ไม่เคยใส่ใจ นาทีสะดุ้งเมื่อเห็นภาพตรงหน้าชายภูมิฐานคนหนึ่งถูกมัดแน่นอยู่บนรางรถไฟหัวรถจักรกำลังพุ่งเข้ามาในอีกไม่กี่วินาทีหัวใจของเขาเต้นระรัวสมองว่างเปล่าแต่สัญชาตญาณบอกเพียงอย่างเดียวถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างชายคนนั้นจะต้องตาย เขากำปึกสลากแน่นจนยับดวงตาเล็กๆส่องประกายแห่งความเด็ดเดี่ยวเสียงรถไฟคำรามราวกับสัตว์ร้ายเสียงเหล็กบดขยี้รางจนเกิดประกายไฟนาทีสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพุ่งตรงลงไปบนรางรถไฟโดยไม่สนใจเสียงลมและเสียงเหล็กที่กรีดร้องอยู่ข้างหู ลุงสู้ๆนะครับผมจะช่วยเสียงไร้เดียงสาแต่หนักแน่นดังขึ้นท่ามกลางเสียงคำรามของรถไฟ ก้องภพเบิกตากว้างด้วยความตกใจเขาไม่อยากเชื่อว่ามีเด็กชายตัวเล็กๆกล้าพุ่งเข้ามาเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเขาในชั่วขณะนั้นความสิ้นหวังที่เกาะกินหัวใจกลับถูกแทนที่ด้วยประกายแห่งความหวัง นาทีคุกเข่าลงมือเล็กๆดึงเชือกที่รัดข้อมือก้องภพอย่างแรงเชือกแข็งจนมือของเขามีเลือดซึมแต่เขาไม่ยอมแพ้เสียงรถไฟดังสนั่นอยู่ข้างหูจนแก้วหูแทบจะฉีกขาดแรงลมจากหัวรถจักรซัดกระแทกร่างเล็กๆจนเซแต่เขายังคงกัดฟันสู้ ลุงอย่ายอมแพ้นะครับเสียงของนาทีสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น อารันยืนนิ่งใบหน้ามืดครึ้มแววตาเย็นชาเขามองภาพตรงหน้าด้วยความไม่เชื่อเด็กชายตัวเล็กๆกล้าท้าทายแผนการที่เขาวางไว้ด้วยความแค้นรอยยิ้มบิดเบี้ยวบนใบหน้าของเขาเริ่มเลือนหายกลายเป็นความตกตะลึงและโกรธเกรี้ยว ก้องภพมองนาทีด้วยดวงตาเปียกชื้นเขาอยากจะพูดอยากจะขอบคุณแต่เสียงที่เปล่งออกมากลับเป็นเพียงเสียงอู้อี้หัวใจของเขาเจ็บแปรบไม่ใช่เพียงเพราะความกลัวตายแต่เพราะความเมตตาที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้รับจากเด็กชายแปลกหน้า เสียงรถไฟดังสนั่นใกล้เข้ามาแสงไฟขาวจ้ากลืนกินร่างทั้งสองทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะจบสิ้นในอีกไม่กี่วินาที นาทีรวบรวมแรงทั้งหมดกระชากเชือกครั้งสุดท้ายมือเล็กๆสั่นเทาเลือดไหลซึมแต่เขาไม่ยอมปล่อยเสียงหัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึกที่กำลังจะระเบิด ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่รถไฟจะบดขยี้เชือกเริ่มคลายตัว เสียงรถไฟคำรามกึกก้องสะท้อนก้องไปทั่วสถานีร้างแสงไฟขาวจากหัวรถจักรพุ่งตรงเข้ามาเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังจะขย่ำเหยื่อแรงลมพัดกระแทกจนฝุ่นดินตลับอวนราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน นาทีเด็กชายขายสลากกัดฟันแน่นมือเล็กๆที่เปื้อนเลือดกระชากเชือกอย่างสิ้นหวังเสียงหัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึกที่กำลังจะระเบิดทุกวินาทีคือการต่อสู้กับความตายที่กำลังพุ่งเข้ามาอย่างไม่ปราณี ลุงอย่ายอมแพ้นะครับเสียงไร้เดียงสาแต่หนักแน่นดังขึ้นท่ามกลางเสียงคำรามของรถไฟ เชือกที่รัดข้อมือก้องภพเริ่มคลายตัวในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่หัวรถจักรจะบดขยี้นาทีรวบรวมแรงทั้งหมดกระชากเชือกครั้งสุดท้ายด้วยพลังที่เกินกว่าร่างเล็กๆจะมี ร่างของก้องภพกระเด็นออกจากรางรถไฟหงายหลังล้มลงบนพื้นดินเสียงรถไฟแล่นผ่านไปอย่างสนั่นหวั่นไหวแรงลมจากหัวรถจักรซัดกระแทกร่างนาทีจนล้มขมำเจ็บระบมไปทั้งตัว ฝุ่นดินตลับอวนจนทุกอย่างพร่ามัวเสียงล้อเหล็กบดบี้สะท้อนก้องไปทั่วสถานีเมื่อทุกอย่างสงบลงก้องภพนอนหอบหายใจอยู่ข้างรางรถไฟหน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงเหงื่อและน้ำตาปะปนกันเขายังไม่อยากเชื่อว่าตัวเองเพิ่งรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด นาทีนั่งหอบอยู่ข้างๆหน้าอกเจ็บราวกับถูกเข็มนับร้อยเล่มทิ่มแทงเขาใช้มือยันตัวลุกขึ้นนั่งมองไปที่ก้องภพด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความกังวล ลุงไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับเสียงของเขาสั่นเครือริมฝีปากแห้งแตกแต่แววตาเต็มไปด้วยความจริงใจ ก้องภพหันมามองใบหน้าที่กร้านแดดและเปื้อนฝุ่นของเด็กชายดวงตาสดใสเป็นประกายแม้จะเหนื่อยล้าเขาพยักหน้าเบาๆเสียงแหบพร่าเอ่ยออกมาขอบใจขอบใจมากนะลูกถ้าไม่มีหนูเสียงของเขาขาดห้วงไม่สามารถพูดต่อได้ที่ไกลออกไปอรัญยังคงยืนนิ่งเฝ้าดูทุกอย่างแววตาของเขาฉายแววตกตะลึงเมื่อเห็นว่าแผนการไม่สำเร็จสองมือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดปนใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธและความกลัวเขาหันหลังกลับและเดินหายไปในความมืดร่างของเขากลืนหายไปในราตรีราวกับสัตว์ร้ายบาดเจ็บที่กำลังหาทางหนีแต่ในแววตาของเขายังคงมีประกายแห่งความอาฆาตเป็นสัญญาณว่าทุกอย่างยังไม่จบ สถานีรถไฟกลับสู่ความเงียบสงัดอีกครั้งหลังจากเสียงกึกก้องของขบวนรถไฟที่เพิ่งผ่านไปลมกลางคืนพัดพาไอเย็นจากรางเหล็กมาปะทะร่างทำให้ทั้งก้องภพและนาทีสถานไปทั้งตัว ก้องภพพยายามลุกขึ้นนั่งหายใจสั้นๆเขาสัมผัสได้ถึงมือเล็กๆของนาทีที่กำลังมีเลือดซึมความรู้สึกแปลกประหลาดเอ่อล้นขึ้นในใจความอบอุ่นเรียบง่ายที่เขาไม่ได้สัมผัสมานานแล้วในโลกอันหรูหราจอมปลอมของเขาความเมตตาเล็กๆจากเด็กชายยากจนกลับมีค่ามากกว่าสิ่งใด ทำไมหนูถึงเสี่ยงชีวิตขนาดนี้หนูไม่รู้จักลุงเลยนะเสียงของก้องภพสั่นเล็กน้อยแต่จริงใจ นาทีหอบหายใจยิ้มแห้งๆริมฝีปากแห้งแตกเสียงไร้เดียงสาแต่หนักแน่นเอ่ยออกมาผมผมแค่คิดว่าถ้าไม่ช่วยลุงก็จะตายผมไม่อยากเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา คำตอบที่ซื่อตรงและไร้เดียงสานั้นทำให้ก้องภพนิ่งอึ้งหัวใจที่ด้านชาของเขาพลันถูกกรีดเป็นแผลลึกเจ็บแปลบราวกับได้พบสิ่งที่สูญเสียไปอีกครั้งเขารู้แล้วว่าความเมตตาแท้จริงมีค่ามากกว่าเงินทองและอำนาจใดๆเสียงลมพัดเสียงแมลงร้องระงมทั้งสองนั่งเงียบๆอยู่ข้างรางรถไฟไม่ได้พูดอะไรอีกมีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นระรัวของคนสองคนที่เพิ่งผ่านเส้นแบ่งบางๆระหว่างความเป็นและความตาย แต่ในหัวของก้องภพภาพใบหน้าของอรัญยังคงชัดเจนคำพูดเย็นชาที่เขาเอ่ยออกมาวันนี้ผมจะให้พ่อได้ลิ้มรสความรู้สึกนั้นบ้างหัวใจของเขาเจ็บแปลบอีกครั้งเขารู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบและเงาแห่งการหักหลังยังคงตามหลอกหลอน ในความมืดที่เงียบสงัดก้องภพสาบานกับตัวเองว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ความชั่วชนะ ความเงียบสงัดกลับคืนสู่สถานีรถไฟหลังจากเสียงกึกก้องของขบวนรถไฟที่เพิ่งผ่านไปลมกลางคืนพัดพาไอเย็นจากรางเหล็กมาปะทะร่างทำให้ทั้งก้องภพและนาทีสถานไปทั้งตัวฝุ่นดินยังคงลอยฟุ้งในอากาศราวกับเป็นม่านหมอกที่ปกคลุมความจริงอันโหดร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้น ก้องภพนั่งหอบหายใจหน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงอย่างแรงเหงื่อและน้ำตาปะปนกันจนใบหน้าที่เคยสง่างามดูอ่อนล้าและสิ้นหวังเขาหันไปมองเด็กชายที่นั่งข้างๆนาทีเด็กชายผอมเกร็งที่เพิ่งเสี่ยงชีวิตดึงเขาออกจากรางรถไฟในเสี้ยววินาทีมือเล็กๆของนาทีเปื้อนเลือดจากเชือกที่บาดลึกแต่ดวงตายังคงส่องประกายแห่งความจริงใจ ทำไมหนูถึงเสี่ยงชีวิตขนาดนี้หนูไม่รู้จักลุงเลยนะเสียงของก้องภพสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจและความสงสัย นาทีหอบหายใจยิ้มแห้งๆริมฝีปากแห้งแตกเสียงไร้เดียงสาแต่หนักแน่นเอ่ยออกมาผมผมแค่คิดว่าถ้าไม่ช่วยลุงก็จะตายผมไม่อยากเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่กลับกรีดหัวใจของก้องภพอย่างแรงหัวใจที่ด้านชาของเขาพลันถูกกรีดเป็นแผลลึกเจ็บแปลบราวกับได้พบสิ่งที่สูญเสียไปอีกครั้งเขารู้แล้วว่าความเมตตาแท้จริงมีค่ามากกว่าเงินทองและอำนาจใดๆสิ่งที่เขาเคยเชื่อว่ามั่นคงเงินทองตำแหน่งอำนาจบัดนี้กลับไร้ค่าเพราะมันไม่สามารถช่วยเขาให้หลุดจากเชือกไม่สามารถหยุดขบวนรถไฟที่กำลังพุ่งเข้ามาและยิ่งไม่สามารถหยุดความทรยศที่ตัดสินใจจะผลักเขาลงสู่เหวลึกได้ ก้องภพมองนาทีด้วยดวงตาเปียกชื้นเขารู้สึกถึงความอบอุ่นเรียบง่ายที่เขาไม่ได้สัมผัสมานานแล้วในโลกอันหรูหราจอมปลอมของเขาความเมตตาเล็กๆจากเด็กชายยากจนกลับมีค่ามากกว่าสิ่งใด หนูช่วยชีวิตลุงไว้ลุงติดหนี้ชีวิตหนูและลุงจะไม่มีวันลืมเสียงของเขาแหบพร่าแต่หนักแน่นเหมือนคำสัญญาที่สลักลงในหัวใจ นาทีมองเขาดวงตาสดใสเป็นประกายแม้จะเหนื่อยล้าเขาไม่ได้ตอบอะไรเพียงแค่ยิ้มบางๆสำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่บุญคุณที่ต้องมาคิดบัญชีเป็นเพียงสิ่งที่หัวใจบอกให้ทำความเมตตาที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน แต่ในหัวของก้องภพภาพใบหน้าของอรัญยังคงชัดเจนคำพูดเย็นชาที่เขาเอ่ยออกมาวันนี้ผมจะให้พ่อได้ลิ้มรสความรู้สึกนั้นบ้างหัวใจของเขาเจ็บแปลบอีกครั้งเขารู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบและเงาแห่งการหักหลังยังคงตามหลอกหลอน ก้องภพพยายามลุกขึ้นยืนแม้ร่างกายจะอ่อนแรงเขามองไปยังความมืดที่อรันหายไปในใจของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแต่ข้างๆกันมือเล็กๆของนาทีที่เปื้อนเลือดยังคงวางอยู่ข้างมือของเขาราวกับเป็นเครื่องเตือนใจว่าในโลกนี้ยังคงมีน้ำใจที่แท้จริงอยู่ท่ามกลางการหักหลังและหลอกลวง เขาหันไปมองนาทีอีกครั้งหนูลุงสัญญาลุงจะไม่ปล่อยให้ความชั่วชนะเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น นาทีมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่เขารู้ว่าลุงคนนี้กำลังจะลุกขึ้นสู้ ในความมืดที่เงียบสงัดก้องภพเริ่มต้นเส้นทางใหม่เส้นทางแห่งการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม คืนอันหนาวเหน็บยังคงปกคลุมสถานีรถไฟร้างเสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านเสาไฟเก่าที่กระพริบวูบวาบก้องภพนั่งนิ่งอยู่ข้างรางรถไฟดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความมุ่งมั่นข้างๆเขานาทีเด็กชายขายสลากที่เพิ่งเสี่ยงชีวิตช่วยเขาไว้กำลังหอบหายใจหน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงอย่างแรงมือเล็กๆที่เปื้อนเลือดยังคงวางอยู่ข้างมือของก้องภพราวกับเป็นเครื่องเตือนใจว่าในโลกนี้ยังคงมีน้ำใจที่แท้จริงอยู่ ก้องภพหันไปมองนาทีดวงตาเปียกชื้นหนูช่วยชีวิตลุงไว้ลุงติดหนี้ชีวิตหนูและลุงจะไม่มีวันลืมเสียงของเขาแหบพร่าแต่หนักแน่นเหมือนคำสัญญาที่สลักลงในหัวใจ นาทีมองเขาดวงตาสดใสเป็นประกายแม้จะเหนื่อยล้าเขาไม่ได้ตอบอะไรเพียงแค่ยิ้มบางๆสำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่บุญคุณที่ต้องมาคิดบัญชีเป็นเพียงสิ่งที่หัวใจบอกให้ทำความเมตตาที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน แต่ในหัวของก้องภพภาพใบหน้าของอรัญยังคงชัดเจนคำพูดเย็นชาที่เขาเอ่ยออกมาวันนี้ผมจะให้พ่อได้ลิ้มรสความรู้สึกนั้นบ้างหัวใจของเขาเจ็บแปรบอีกครั้งเขารู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบและเงาแห่งการหักหลังยังคงตามหลอกหลอน ก้องภพพยายามลุกขึ้นยืนแม้ร่างกายจะอ่อนแรงเขามองไปยังความมืดที่อรัญหายไปในใจของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแต่ข้างๆกันมือเล็กๆของนาทีที่เปื้อนเลือดยังคงวางอยู่ข้างมือของเขาราวกับเป็นเครื่องเตือนใจว่าในโลกนี้ยังคงมีน้ำใจที่แท้จริงอยู่ท่ามกลางการหักหลังและหลอกลวง เขาหันไปมองนาทีอีกครั้งหนูลุงสัญญาลุงจะไม่ปล่อยให้ความชั่วชนะเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น นาทีมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่เขารู้ว่าลุงคนนี้กำลังจะลุกขึ้นสู้ หลายวันต่อมาก้องภพเริ่มฟื้นแรงใจเขาไม่ใช่เพียงเศรษฐีที่ถูกหักหลังแต่คือคนที่ต้องยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมเขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยให้ความทรยศของอรัญทำลายทุกสิ่ง นาทีอยู่เคียงข้างเขาแม้จะเป็นเพียงเด็กชายยากจนแต่กลับกลายเป็นแสงสว่างในความมืดทั้งสองเริ่มเดินบนเส้นทางใหม่เส้นทางที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และการพิสูจน์ เสียงในหัวก้องภพดังชัดเจนหนูช่วยชีวิตลุงไว้ลุงจะไม่ยอมให้ความชั่วชนะ เขาเริ่มต้นด้วยการสืบหาความจริงเขารู้ว่าอรัญไม่ได้ทำเพียงเพราะความแค้นส่วนตัวแต่เบื้องหลังยังมีเงามืดที่ซ่อนอยู่คนที่คอยกระซิบคอยผลักดันให้ความเกลียดชังเติบโตก้องภพตั้งใจว่าจะเปิดโปงทุกสิ่งไม่ใช่เพียงเพื่อปกป้องตัวเองแต่เพื่อความยุติธรรม นาทีคอยอยู่เคียงข้างแม้จะยังเด็กแต่ความกล้าหาญและความจริงใจของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจทุกครั้งที่ก้องภพเริ่มท้อเขาจะนึกถึงมือเล็กๆที่เปื้อนเลือดคู่นั้น มือที่ดึงเขาออกจากรางรถไฟในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นและความตาย คืนหนึ่งก้องภพยืนอยู่หน้ากระจกมองเงาสะท้อนของตัวเองใบหน้าที่เคยสง่างามบัดนี้เต็มไปด้วยรอยแผลและความเหนื่อยล้าแต่ในดวงตาเขาเห็นประกายแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อนเขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่เขาจะไม่ยอมแพ้เขาจะลุกขึ้นสู้ การเผชิญหน้าระหว่างก้องภพและอรัญกำลังจะมาถึงและครั้งนี้จะไม่มีใครหนีได้